อาจารย์ชนนักเรียนเฮียขวาอาจารย์ซ้ายนักเรียน
ขวาขวาขวา
ขวาวะ
เราจะจัดให้จบสักที
อ่าขวาขวาขวาเป็นอาจารย์อาจารย์เอาอาจารย์ลง
ขวา
ซ้าย
เข้าใหม่ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
พี่สาวพี่สาวไว้ใสเออนั่นแหละ
สปีดรันสปีดรัน
ซ้าย
อุ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
น้องสาว
เหี้ยเซ็นเซอร์อีกแล้ว
น้องสาวนักเรียนมปลาย
เหี้ยซ้ายก๊อปชื่อมาดิส่งมาให้กูด้วย
ซากุระไงซากุระไงเพื่อนซ้ายเพื่อน
ซ้าย
ขวา
มาโอ
ซ้ายครับซ้าย
ขวา
เหมือนกูต้องได้ผิดกฎหมาย
ชอบโมเอะมากกว่าชอบมาเอะมากกว่าชอบโมเอะมากกว่า
ตัวเล็กอะแต่ชอบแบบชอบใหญ่ๆอ่ะ
จังเลย
อันนี้มันหนาไปอันนี้มันหนาไปอ่ะ
มันเต็ม
มันดูไม่ค่อยสมส่วนอ่ะ
เฮ้ยมันมันนะ
เออ
เฮ้ยแต่เสียงแต่เสียงเรื่อง
เอางี้เอางี้เอางี้เบสเบสว่าไงเบส
ขวา
ขวาเห็นไหม
โอ้แย่ว่ะโอ้แย่ว่ะ
มันนั่งแล้วตัวดูเอ้ยซ้าย
ซ้าย
ซ้ายมันคือลือกว่าวะ
เออซ้าย
บอสไม่เลือกไง
อืมบอส
ซ้ายแล้ว
เอาบอสจดชื่อไว้ปะเนี่ยจดชื่อไว้เนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูรุด
มันเช็ควิดีโอไว้
ไอ้ ถ้าถ้าจดชื่อกูดิกูแม่งหัวโจกเลยเนี่ย
ซ้ายซ้ายซ้าย
กูหลุดอยู่
อ๋อ
ซ้าย
เอาชอบชอบ
ซ้ายนะซ้ายนะ
ซ้ายซ้าย
กูชอบกูชอบ
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เหมือนกูทำอะไรผิดกฎหมายอยู่เลยว่าไอ้คนชอบอ่ะ
ขวา
เฮ้ย
อันนี้ชอบซ้ายมากกว่าขวาหน้ามันดูแก่
เออว่ะ
ไม่ไม่เปิดใจให้สู้
ขวานั่นอันนั้นเขาชอบโอเคค่อยโค้งหน้าซ้ายฮะ
ไอเดียมึงเห็นมึงรู้ไหมเนี่ยคนนี้เขารู้จักทุกคนเลยนะเว้ย
ไม่รู้จักสักคนนะกูอะยกเว้นเอมิฟุคาดะ พอดีกูรักเดียวใจเดียว
เอมี่
กูรักเดียวใจเดียว
ตั้งแต่ศัลยกรรมเขาไม่ชอบเลยอะซ้ายนะ
สู้สู้
ซ้าย
สู้
ชอบซ้ายมากกว่า
โอเค
เพราะว่าถ้าถ้าเขาถอดนั่นออกแบบโคตรใหญ่เลย
อุ้ยชอบชอบซ้ายป่ะ
ขวาวะกูชอบขวาวะ
ซ้ายมันขาวกว่าวะ
รุ่นแม่และรุ่นป้า
ชอบทั้งคู่อ่ะชอบทั้งคู่อ่ะทำไง
ขวาขวาจะเป็นแม่ส่วนซ้ายจะเป็นแนว เอ็น ที อาร์
แก่กว่านิดนึง
ขวา
ชอบขวาวะไม่อยากไม่อยาก
ซ้ายเลยซ้ายเลยชอบ เอ็น ที อาร์ ว่ะไปชอบ เอ็น ที อาร์ ชาว
แต่ขวาเยอะขวาเยอะกว่า
ขวา
โอ้ไม่แฟร์เลยว่ะไอ้เกมนี้ชอบคุณแม่นี่เองเฮ้ยขวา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 
เอมี่เอมี่
ขวาขวา
เอมี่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 
ขวาขวา
อ๋อเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยเหรอ
ขวา
อ๋อหน้าตาอย่างนี้เหรอ
ขวา
เอมี่ไม่อย่างนั้นเลยอ่ะ
ขวาขวา
ไม่เลือกใครเลย
ปวดซ้าย
ขวาไม่อ่ะมึงถึงมึงจะแหกหีโชว์กูไม่เอาอ่ะไอ้ที่เอาเอมี่ฟุกดะ
เอมี่สุดใจเอมี่สุดใจ
เอมี่แบบศัลยกรรมไม่ชอบเลยอ่ะเขาไม่ค่อยชอบ
เฮ้ยเขาทำศัลยกรรมมาสวยนะ
โอ้ดี
ไม่สวย
มาใช่ไหม
ขวา
ดิสคอร์ดอ่ะโคตรเที่ยเลย
ซ้ายชอบซ้ายมากกว่าซ้ายรู้สึกว่าโค้งหน้ามันขวามันเถิกไปหน่อยแต่ก็โอเคนะแต่ชอบซ้ายมากกว่า
ไม่สุดอย่างเงี้ยแหละ
พี่สาวที่แสนดีคือพี่สาวที่แสนดี
ขวา
ซ้ายเพื่อน
ใครโหวตซ้ายไปกี่คน
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายสอง
สองคนขวา
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายสามขวามีหนึ่ง
ซ้ายสาม
เบดเอาอะไรโอมเอาอะไรเต้นเอาอะไร
ซ้ายซ้ายอ่ะ
โอ้
ขวา
ซ้ายสี่
ขวาอ่ะ
ซ้ายสี่แล้วอ่ะ
ซ้ายสี่แล้ว
ขวา
อุ้ยขวา
ขวา
ขวา
เอ็ก
โทษทีนะอย่างที่บอกว่ากูจะเลือกตามรูปแล้วกันนะ
ใช่เขาเลือกตามรูปเหมือนกัน
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
ชอบซ้ายมากกว่าว่ะ
ซ้ายสาม
นักเรียนติดฝน
ชอบซ้ายอ่ะคือ ถ้าความล่อมแล่มอ่ะชอบซ้ายมากกว่าว่ะซ้ายมันน่าดึงดูดกว่าขวา
ไม่รู้ว่าซ้ายมีเสน่ห์มากเลย
ความล่อมแล่มคืออะไรอะ
ซ้ายซ้ายจะเป็นนักเรียนติดฝน ส่วนทางขวาจะเป็น
อุ้ย
ขวา
ชอบชอบขวาขวามากกว่า
ว่ากูเลือกตามรูปตามนั้นแหละ
ซ้ายมันเล็กไปอ่ะขวามันใหญ่กว่า
วัด
พูดใหม่นะไม่พูดใหม่นะไม่พูดใหม่นะ
กันที่เนี่ย
ใครก็ได้
อุ้ย
อันนี้
ขวาขวาขวา
วัดกัน
ขวาไอ้เหี้ยกูแพ้ถุงน่องว่ะขวา
ซ้ายซ้ายซ้ายจะเป็นแม่ ส่วนขวาจะเป็นอาจารย์
ถ้าวัดกันที่ตูดนะ
ก็ขวาขวาอย่าขึ้นครูอ่ะ
ขวาขวาขวา
เออแม่งไลฟ์ก็อยากดูเกมก็อยากเล่น
วัดวัดตามรูปเลยวัดตาม
กูดีเข้ามาแม่งเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ไม่ไม่ไอไอเติ้ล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 
เหี้ยเอ้ย
ไลฟ์ก็อยากดูเกมก็อยากเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดีเข้าแม่งเลยสัตว์
ขวาชอบขวามากกว่าเออนั่นแหละ
อย่าทำแบบนี้จะจะเข้ามาก็บอกกันก่อน
กูจะ
ขวา
พวกมึงให้หมด
ตามรูป
เพื่อนขวากันอยู่
เฮ้ยใครมีอีกแอดเอาเข้ามารัวๆดิ
ขวาขวาทรงขวามันวิตเน่กว่า
ขวา
ขวาเออใช่ให้ขวามากกว่า
ภาษาอะไรวะเนี่ย
เพราะว่าซ้ายเขาเขาไม่ค่อยเสียว
อุ้ยซ้ายว่ะ ให้ซ้ายว่ะ
ขวาก็ดีซ้ายซ้ายไม่เอาขวาด้วยเหรอ
ซ้ายก็ได้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ดีเอาไง
ซ้าย ซ้ายหน้าเหมือนคนไทยเลยวะ
เออใช่ไหมซ้ายหน้าเหมือนคนไทยเลย
เออ
ขวา
ก็เอเชีย
กูกำลังจะพูดเลยแต่กูหาวอยู่ไม่แบบมันรู้สึกว่าโค้งหน้ามันไทยแลนด์สไตล์
เหมือนทรงเออเออ
ทรงคนไทย
ลูกครึ่งหรือเปล่า
แต่ชอบ
กูให้ซ้ายนะเพราะว่าเออ
กูขวา
แต่ของของคนซ้ายกูเคยดูแค่เรื่องเดียว มันเป็นเรื่องในที่มันแอบแอบพ่อแอบแอบแม่ตรงโซฟาเลยอะ
ให้ส่ง
จำไม่ได้อะ
ซ้ายทุกซ้ายหรือขวา ซ้ายกี่คนครับ
ขวา
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายสาม
ขวา
ขวาหนึ่งขวาใครไหมครับ เติ้ลเอาอะไร
ขวา
ขวาผม
ขวาสอง
ซ้าย
โอเคซ้ายชนะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เติ้ลไอ้เอาไม่มีอะไรเพื่อน
มันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ขวา
โห แต่เขาชอบซ้ายว่ะเขาชอบแบบรุ่นใหญ่อะ
อืมซ้ายซ้ายหัวมันใหญ่มากเลยอะ
เออเขาชอบรุ่นใหญ่
อุ้ย เฮียจุกนั่นมันอะไรวะน่ะ
มีลูกแล้ว
ซ้ายหัวมันใหญ่มากเลยอะเอ้ามีลูกแล้วไงอ่ะ
อืมมีลูกแล้ว
ไม่สน
โอ้โห
เวลา
มีลูกแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไง
เวลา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 
ใช่ไหมวะมันกูไม่รู้
เด็ก เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นอันนั้นมันหลังอะน้ำนมมันจะออก
ซ้าย
แต่รู้จักภาพอะรู้สึกว่าซ้ายน่าดึงดูดกว่า
ใช่
น่าดึงดูด
ขวา ขวามัน
จริงน่าดึงดูด
ไม่เท่าไหร่วะ
น่าดูแบบ
ดึงดูดอะ
หมายความว่าไงวะ
เฮียมันเห็นแล้วมันน่าดึงดูดเหรอ
ดึงดูด
ไม่ดูจากภาพไงจากภาพอ่ะ จากภาพอ่ะมันดูน่าดึงดูดกว่ารู้สึกมันดูดึงดูดกว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนจากคำว่าดึงออกเหลือคำ
แต่แต่ซ้าย
ดูดอย่างเดียว
ถ้าเคยดูจริงอ่ะน่าดู
ซ้ายมันซ้ายมันน่าดูดกว่า
เออ
อุ้ย
ซ้าย
อะไรก็ได้ซ้ายดีกว่า
ซ้ายซ้ายดีกว่า
ซ้าย
ซ้าย
รู้สึกขวาขวาการถ่ายมุมกล้องหน้ามันแก่กว่า
เบียด เบียดซ้ายขวา
โอ้โห
ไอ้ดีดี
เขาชอบดูมีน้ำมีนวลอันนี้มันดูของอ่ะ
แม่เย็ดโดนงอน
ไอ้หนึ่ง
มึงเหรอ
มึงโดนงอนเหรอ
ใครอะ
โดนโดนได้ไงเนี่ย
ขวาหรือซ้าย
อ๋อ
แต่ขวาเล็กนะ
ใช่
เล็กมากเลย
เขาเป็นหัวโจกเลยเขาโดนด่าแน่เขาแบบโดนทุกคนเกลียดขอโทษนะ
เฮ้ยแต่ว่าซ้ายซ้ายจะมีความใหญ่กว่าขวานิดนึงนะ
เฮ้ยเอ้ยโอเคโอเคงงง่าย
แต่รู้สึกว่าซ้ายมันแหลมอะ
ใช่ซ้ายซ้ายมันแหลมแต่ว่า
เขาชอบ มีน้ำมีนวลดูดิ
ไอ้ไอ้ไอ้ที่แทงกันนะเวลาแทงกันนะ
แหลม
ของซ้าย
อันนี้อันนี้ขอไม่โหวตแล้วกันรู้สึกไม่ค่อยถูกใจทั้งสองคนเลย
อืมกูว่าไม่ถูกใจทั้งสอง
ถูกใจขวา
ให้ขวา
ขวาสอง
ขวาเหมือนกันบนขวา
โอเคเบสขวา
ของงดออกเสียงครับเป็นสวท่านหนึ่ง
ขวาครับ ขวาเหมือน
ชอบแบบ
ขวาทรง
ชอบแบบครูครูสอนพิเศษพี่สาวหรือว่าจะเป็นเมดน่ารักน่ารักน่ารัก
ขวา
ขวาแล้วกัน
ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้
รอยยิ้มมีเสน่ห์มาก
ขวา ขวาครูสอน
อันนี้ขอขวาดีกว่าว่ะ
อ่ะขวาเยอะ
อ่าขวา
เบสมึงเป็นคนดีจังเลยมึงรอยยิ้ม
ขวา
อ้าว
ขวาผ่านตลอดไหม
อืมขวาขวา
แต่ว่าทางซ้ายก็แต่ว่าทางซ้ายใคร
ก็ดีขวาก็ดี
ใครชอบถุงน่องนี่ต้องทางซ้ายนะ
อุ้ยรอซ้ายเลยอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ชอบชุดจีนอ่ะ
ถูก
ไม่สนอะคอสเพย์แพ้ถุงน่องอะ
ไม่ไม่ไม่
เบส
เบสขวาไหมชุดจีนไหม
ขวา
จีนไป
เราได้ทั้งคู่เราเลือกไม่ได้จริงๆเพราะเนี่ย
โอ้โห
ซ้าย <laughs> รีมู
เฮ้ยอันนี้รู้สึกชอบขวามากกว่า
เออชอบขวาทรงชอบขวา
ซ้ายหนึ่ง
ขวา
รู้สึกว่า
ซ้ายหนึ่งซ้ายสอง
ซ้ายสาม
ขวาหนึ่ง
ถ้าถ้าตั๊บชอบมีน้ำไม่นวลอ่ะตั๊บต้องไปทางซ้าย
ขวาหนึ่งชอบขวามากกว่าโอเค
ซ้ายสี่โทษที
ไปซ้าย
ไอริ
โอ้โห
อืม
ซ้ายครับ
ซ้ายสอง
อาซูมิกับอาริ
แต่ว่าทางขวาทางทางขวาเกมโชว์นะเกมโชว์นะ
ไม่ไม่เกมโชว์ไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบเกมโชว์
เอาซ้ายดีกว่าว่ะชอบซ้ายมากกว่า
เห็นไหม
โอเคโอเคซ้าย
รู้สึกว่ารูปอะรูปไหนน่าดึงดูดอะจะค่อนข้างเอนไปทางนั้น
ใช่ใช่ขวา อ่ะอันนี้แบบ
ขวา
ถึงจะไม่ตรงปกอ่ะแต่อวบชอบสุดยอด
มันเอาปกมาเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เวลี่
ขวารู้สึกรู้สึกว่าขวาขาสวยกว่าสะโพกค่อนข้างดี
ขวา
ขวาครับขวาครับ
งานดี very good ตับรับประกัน
ขวาเวลาปะกันเสียงเสียงแน่นมากเลยตับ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 เลยซ้าย
เดี๋ยวสร้างกลุ่มเลยนะแล้ว list ชื่อไว้
อุ้ยซ้ายนี่ชอบมากเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกนะเป็นกลุ่มส่งหนังโป๊ไอ้เหี้ย
ถ้าถ้าสร้างดึงแล้วเข้าไปมีมีเรื่องห้าสิบเรื่องที่ที่เราส่งอะ
เฮ้ยเฮ้ยซ้ายไปทุกคนบอกซ้ายเยอะโอ้ขวาว่ะ
ขวา
ซ้ายอ่ะ
อืม
ทำไมชอบเสือดาวเหรอ
อืมเบิ่ม
ไม่อ่ะ
ทางทางซ้าย
ขวา หน้าแหลมไปหน่อย
ทางทางซ้ายอ่ะดังนะแต่ว่าเมื่อสามสี่ปีที่แล้วอะ
อืม
ไม่เอาในรูปดิซ้ายอ่ะ
ขวาว่ะมันแบบมันล้นอ่ะ
ทางทางขวาจะแบบว่าโคตรใหญ่
เออเอาอะไรครับผมโหวตขวาหนึ่ง
ไอไอไอข้างล่างก็ใหญ่เลยนะประเด็นที่จริง
โหวตขวาหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ขวาสอง
ขวาสาม
อ่ะโฆษณาทางขวาอีกทีนึงทางขวาไม่มีเซ็นเซอร์
ขวาสี่
ขวา
เราต้องส่งชื่อมาปะเนี่ยส่งชื่อมาปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใคร
โอ้ยอันนี้ไม่รู้ว่า
ขวาขวา
ไม่ชอบสอง
ชอบซ้ายอ่ะชอบซ้ายมากกว่า
ขวาขวาเขาดูละดีมาก
ซ้ายซ้ายชุดนั่งดูดกว่า
ซ้าย
ทำไมขวาชื่อเอมี่อะเอมมาเอาเหรอ
ซ้ายซ้ายจะเป็นแน่น
เอมะเอมะเอมะ
เอ็มมา
เอมมาพุทธ
พุทธบะ
ไอ้เหี้ย
ดีดีขวาดีมากเลยนะจะบอกให้เขาติดตามผลงานตลอด
มินามิไอไอซาวะ
มีนามิก็คุ้นชื่อคุ้น
ก็นี่ไงลำไออันดับที่สิบเท่าไหร่วะสิบห้ามั้ง
อ๋อ
คุณคุณอันเนี้ยนานามิอ่ะ
อ่า
อะไร
เขาติดตามผลงานเอลมาตลอด
ขวากี่คน
ซ้ายหนึ่งครับ
ขวาหนึ่ง
ขวาสอง
ขวาสาม
อ่ะ
โอเค
ซ้ายสี่
เฮ้ย
ซ้ายแปดไม่มีอ่ะพูดมัวเปล่า
โอ้ไม่
ขวา
ขวา
ขวาไป
ขวาโอเค <laughs> อืมคำเดียวด้วยนะ
ไอคาซ้าย
อุ้ยซ้าย
ซ้าย
อาจารย์ อาจารย์
ซ้ายซ้าย
คนเนี้ย
ซ้ายซ้าย
คนนี้เยอะ คนนี้เยอะ
คนแทบจะเป็นเอกฉันท์ขวา
ซ้าย
ขวา
ซ้ายหนึ่ง
ขวาสองแล้วขวาสองแล้ว
ชอบหน้าซ้ายมากกว่าว่ะซ้าย
แต่ว่า
ขวา
ทางข
เท่ากัน
วาทางขวาถ้ามันถ้าเราหาเรื่องที่มันมีไม่ไม่เซ็นเซอร์เจอเราก็จะเอา แต่ว่ามันไม่มี
อ่ามาร์ค
อืม
เอาอะไร
อืมเฮียมันไม่ถูกใจทั้งสองเลยขวาแล้วกัน
โอเค
โอ้แย่ว่ะทั้งที่มันไม่มีเซ็นเซอร์แท้
ไม่เป็นไรเซนเซอร์ไม่เซนเซอร์ไม่ต่างอุ้ย
ขวา
โอ้ยขวา
ขวาเหี้ยขวาหน้าเหมือนไอ้คุยกูพูดไม่ได้
อืม
หน้า
หน้าเหมือนอะไรเพื่อน
หน้าเหมือนคนเก่าไปขวา
ขวาขวาครบแล้วมั้งขวาเกินแล้วมั้ง
ขวา
อืม
เอกฉันท์ซ้าย
ซ้าย
เอ้ยขวา
ไม่เอาซ้าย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 
ขวา
ซ้ายสอง
ไม่ใช่
ใครเอาโหวตขวาบ้างครับ
ผม
ขวาหนึ่งครับ
ขวาสองแล้ว ซ้าย
ซ้ายหนึ่ง
อ่ะซ้ายสองแล้วเท่ากันมาร์ค
ซ้าย
ไม่อยากเลือกทางซ้ายเลยอะไม่อยากดูอะ
ขวา
โอมอ่ะโอมเลือกไหมยัง
ตอนนี้สามสามแล้วโอมอีกผลเดียว
อืม
เฮ้ยไม่ชอบแนวนักเรียนแบบผมจริงๆเหรอ
โอ้ย
เออ
เหี้ย
โอ้โห
ซ้าย
ขวาหนึ่ง
ขวา
ขวา
สอง
ขวา
ขวาสามแล้ว
สาม
ซ้าย
ซ้ายสองโอม
ไอไอขวา
โอเคเอกฉันท์
ขวา
เอ้ย
ซ้ายหนึ่ง
เลือกไม่ได้
นักเรียนตากฝนนะไม่ชอบเออ
ชอบ
นักเรียนตากฝนนะ
ซ้ายหนึ่งละ
ซ้ายเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้เอ้ยไอ้นี่ต้องคิดดีๆละ
นับต่อเลย
คือคือซ้ายอ่ะซ้ายคือน่ารักมากเธอขวารูปมันดึงดูดว่ะ
เออขวา
เฮ้ย
เอาขวาดีกว่าวะชอบขวา
เฮ้ยชอบซาดิสกันเด้อชอบซาดิสกันเด้อ
เป็นคนชอบช่วงล่างดีๆช่วงล่างแน่นๆอ่ะ
คน
เฮ้ยเจ๊ก็ถือแส้นะ
เออ
เออไม่เป็นไรกูยอม
เมื่อกี้ออก
โอเค
เอางี้ไปนอนละไปนอนละ
เอ้า
เอานอนจริงเปล่าเข้าน้ำก่อนนอนด้วยนะ
เออนอน
ไม่เดี๋ยวปวดฉี่ไงเดี๋ยวปวดฉี่
เอ้ยเอาว้าวเปล่าเอาว้าวก็ดีเอ็มเรามา
ขวาเยอะขวาเยอะซ้ายขวา
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
อ่า คนขวามาส่งคนขวามาให้หน่อย
ขวา
อ่าฝากด้วยตับส่งคนขวามาให้ด้วยนะ
เอาไซกะเอาไซกะเอาไซกะคาวากิตะไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่าทุกคนต้องได้วาร์ปแน่เลยวะปัดได้
ซ้ายขวา ขวา
ซ้าย
ละ
ซ้าย
เดี๋ยววะซ้ายอ่ะชอบซ้ายมากกว่าซ้ายมันดูอบอิ่มอ่ะแล้วหน้าดูน่ารักอ่ะ
ซ้ายดูน่าเลียดีอะ
เออหน้าต่อ
อ่ะ
ขวา
ชอบซ้ายอ่ะ
ขวาชอบขวามากกว่าวะรู้สึกว่าหุ่นพอๆเลยนะเนี่ย
เออใช่
อะไรเนี่ย
แต่ถ้าหน้าแต่ถ้าหน้าหน้าชอบขวามากกว่า
หุ่นสองคนเนี้ยพอกัน แต่ว่าทางซ้ายจะหน้าเด็ก
มันหุ่นทรงสี่เหลี่ยมแต่ก็ชอบขวามากกว่าแต่ซ้ายหน้าเด็กแค่ไหนสุดท้ายก็แพ้ชุดนักเรียนเลย
ใช่
ทำไมชอบ
ขวาเลยเอาเพิ่งขึ้นปีหนึ่งอ่ะถ้าผู้เยาว์เป็นสิ่งที่ดี
จริงๆนะ
ขวาครับ
ขวา
ขวาคือ
ขวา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 ชอบขวามากกว่าโอ้ดินระเบิดตูมเลยอะ
เออบึ้มอะไรกัน
นั่นคือลือบอมบะเกลือ
ซ้ายมา
ซ้าย
ซ้ายอ่ะซ้ายดีกว่าวะ
ซูซูมิดีกว่า
ซ้ายมันยื่นอ่ะ
ขวา
ขวาไอ้ซ้าย
ซ้าย
ไอ้เหี้ยเลือกไม่ถูกงดออกเสียงครับ
อาจารย์ดีกว่า
มาร์กอะ
อาจารย์ดีกว่า
งดออกเสียงครับ
เงียบเลยอะ
ฮะ
อาจารย์เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือเล่นคอมมือเดียวปะเนี่ย
เฮ้ย
ถ้ามาร์กเลือกขวานี่ก็แปลว่าขวาสามซ้ายสามต้องเดียต้องหมด
อืม
อาจารย์เพื่อนอาจารย์อาจารย์เพื่อนซ้าย
ขวาใหญ่หน่อย
เฮ้ยกูกูหาให้ได้
เฮียได้ทั้งสองคนเลยวะไอ้สัตว์เอ้ย
กูส่งวาร์ปได้ถ้าทางซ้ายกูส่งวาร์ปได้เอาไหม
ขวาแล้วกัน
อย่าอย่าติด
ขวาก็หาได้
แล้วขวา
จะติดสินบนจะติดสินบน
เอาเดียมึงต้องตัดสินใจแล้วเดีย
ผมเป็นสารติดสินบนผมดีกว่า
เอางี้ถ้าดูจากรูปอะชอบรูปถ้าถามว่าชอบรูปไหนมากกว่านะคือชอบรูปขวา แต่ว่า
ไอ้วิเคราะห์ไอ้อะไรขนาดนั้น
มีเหตุผล
แต่ว่า
เออ
แต่คือจากความรู้สึกจากใจอะคือชอบมันชอบขวามากกว่าเว้ยแต่อยากเลือกซ้าย
เอ้าเหี้ย
อันเนี้ยคือสิ่งที่กูรู้สึกว่ามันทำให้กูตีกันเว้ยคืออยากเลือกซ้ายเพราะว่าเดี๋ยวพูดมาคำหนึ่งว่าอาจารย์เว้ยแต่ขวามันก็แบบโอ้มันก็มันก็ดีอะขวามันก็ดีอะ
เอาเอา
ทางซ้ายอ่ะผลงานเขาดีด้วย
อ่ะซ้ายขึ้นครู
เย้
ขึ้นครู
ขึ้นครูเนี่ยอุ้ยโอ้ซ้ายว่ะ
ซ้าย
ซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่า
ซ้าย
ซ้าย
ขวา
ซ้าย
ซ้าย
เออซ้าย
โอ้โหกูแพ้เลยว่ะ
ซ้ายคนชอบเยอะกว่า
ไอ้เหี้ยแค่นมยื่นหน้าก็เฮ้ยซ้าย
ซ้าย
กูขอขอคำพูดนมมันยื่นมากูเลยชอบอ่ะซ้าย
โอ้ขวาวะซ้ายรุ่นใหญ่
ขวาแล้วกัน
อาจารย์สอนพิเศษ
ไม่สนน่ะ
แต่กูก็ดูแล้ว
กัน
ซ้ายอะ
โอ้ยเท่ากันนะ
ขวาวะ
คนเหลือคนนึงอะใครนะ
ใครอะ
ในดิสอะที่ยังไม่ได้บทอะที่
ซ้ายหนึ่ง
บอสไงบอสเลือกให้หน่อยมันสามมันเรามีคนสามหกคนตอนเนี้ย <laughs> บอสเลือกให้หน่อยบอส
เลือกเลือกอ๋อ
ซ้ายขวา
ต้อง
ซ้ายซ้ายซ้าย
ต้องต้องถาม
ซ้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
กูรวมชะตากรรมไม่ใช่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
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 ซ้ายซ้ายถุงน่องกินขาดอะ
ทางขวา
อะไรก็ได้แพ้ถุงน่องอะ
ทางขวาแก่ แก่มากทางขวาบอกเลย เอมิ
ขวาขวา ขวา
ทำไมชอบเอมี่อะ
ขวา
อุ้ยเออจริงๆหน้า
เอลิน่า
ชอบอะ
หน้าแกนี่มากเลยนะ
ก็ชอบอะ
หน้าแกแบบหน้าแกเหมือนตุ๊กตามากเลยอะ
อืม
ศัลยกรรมไง
อารีน่ากับเอมิอ่ะถ้ามาในช่วงยุคเดียวกันอ่ะสูสีกันมากเลยนะ
อือฮึ
ซ้าย
แต่จริงไม่ได้กี้เรา
ซ้าย
ซ้าย
จริงๆอะเอมิฟุกดะหน้าเริ่มแรกอะไม่ใช่หน้าอย่างนี้ แต่เป็นศัลยกรรมมา
ใช่เขาไม่ชอบ
อ๋อเออหน้ามันเลยเหมือนตุ๊กตามากเลยอะ
หลังศัลยกรรม
ใช่ใช่
ช่วงนี้เอ
ศัลยกรรมทั้งตัวเลยเอมิ
ช่วงนี้เอมี่ผอมมากเลยอะเขาไม่ชอบเลยอะ
ใช่ใช่ เพราะว่าเอมี่งานงานเยอะเพราะว่าเขาถ่ายทุกวันวันละสามสี่เรื่องอะ
ซ้ายซ้าย
ไอ้เฮียออกกำลังกาย
ซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้ายชอบซ้ายมากกว่า
ขวา
ไอ้เฮียแต่ขวาขาสวยอ่ะ
ขวา
ขอเลือกขวาเหมือนกัน
เฮ้ยเออเขาเปลี่ยนเป็นขวาดีกว่าวะชอบขามากกว่า
เอ้า
อย่าทำเด็ก
ขวาไปแล้วเหรอ
ซ้ายก็สวยนะขาถ้าเห็นนะ
มีใครยังไม่โหวตไหม
แต่มันยื่นนมมาไม่ได้
อันนี้ไม่รู้อ่ะอันนี้เราดูตามรูปเลยเราเลือกตามรูปอ่ะ
ขามา
เอาเหลือคนเดียวตอนนี้เท่ากันตอนนี้เท่ากัน
บอสบอสบอสต้องใหม่แล้วบอส
เอาเถอะ
ซ้ายขวา
ซ้าย
เฮ้ย
โอ้ยเย้ย
สวย
ขวาอุ้ยต้องเห็นขวาจริงต้องเห็นขวาจริงต้อง
ขวา
ขวา
ต้องเห็นขวาจริง
เฮ้ยเฮ้ยแต่ขวาก็
เดี๋ยวจดก่อน
จดก่อน
จดจด
จดก่อน
ขวา
จด
เอาเอาขวาดีกว่ารู้สึกว่าขวาขามันสวยกว่า
ต้องดูจริงใช่ไหมไหนดูกัน
ไม่มึงบอกขาสวยกว่าได้ไงไม่เห็นโอ้ซ้ายเลย
ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อน
ชอบนะ
ก็เพราะไม่เห็นไงคนซ้ายอ่ะ
อ๋อ
สร้างสร้างห้องวาร์ปนี้ดิเดี๋ยวส่งให้ซ้ายไอ้ขวา
ขวา
ขวา
อีเฮียเอ้ย
รู้งี้กูดีดนิ้วพาวะไปห้องปิดดีกว่าว่ากูระแวงมากเลยนะ
ถ้ารูปอ่ะถ้ารูปคือชอบขวานะแต่แบบซ้ายมันหน้าเหมือน
เออ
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 กูกู
ซ้ายเอาซ้ายดีกว่าเขาชอบหน้าเหมือนคนไทย
ชอบขวาขวาตูดดีกว่า ขวาตูดสวย
เขาชอบหน้ากับนมเออใช่
ขวาครับ
ถ้าถ้าใครชอบความรุนแรงก็ต้องขวาชอบความรุนแรงก็ขวา
ชอบตูดอ่ะ
ทนุถนอมก็ซ้าย แบบถ้าใครชอบแบบตับตับตับ
ซ้ายหนึ่ง
ตับก็ขวา
ขวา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 
เสียง
ขวา
เสียงปืนกลเฮียกูเล่นเสียงปืนกล
ขวา ขวาขวาขวา
ขวา
ขวา ขวา
ขวา
ไม่น่าไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ขวาหน้าเหมือนดาวทวิตไทยกูจำได้คนนี้
เอ่อเอ่อ
ลึกดีนะลึกดีนะ
ซ้าย
เฮ้ยเฮ้ยขวาหนึ่ง
ยังมีขู่ด้วย ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายสอง
เบส
เบียร์
อ่าขวาไง
ขวาสาม
สาม
เบส
ใช่กูกูรู้สึกกูเห็นคนเดียวกันในข้างหน้ากูอะ
ลึกดีนะลึกดีนะ
ชอบชุดไหนชอบที่ไหนบ้างโอเค
โอเค เอกฉันท์
ซ้ายว่ะ
ขวา
ชอบหน้าซ้าย
ขวาวะ
เหี้ย
ชอบ
ซ้ายกูดูแล้วใช้ได้อยู่
ชอบ ผลงาน
เออ
ชอบชอบผลงานขวา
ชอบขวา
มึงชอบ
โคตรโหนกโคตรอูมดิ
ซ้ายหนึ่ง
แบบลุงไนท์เลยอะโอ้โหโคตรอูมเลยพระเจ้าอย่างเงี้ย
พระเจ้าซ้ายหนึ่ง
หรือชื่อว่า
ซ้ายสอง
ขวาหนึ่ง
อ้าวใครต่อโอม
เอ่อ
ตอนนี้ซ้ายสองขวาหนึ่ง
ขวา
ขวาสอง
ขวาสองแล้ว
ซ้ายสอง
ชอบขวา
มาร์ค
มาร์ค
กูเลือกไปแล้วในซ้าย
ซ้ายอ๋อซ้ายสามขวาสองอ้าวเหลือใครอีกสองคน เหลือใครสองคนอ่ะใครไม่ได้โหวต
ขวากี่คนนะขวาสองเองเหรอ
ใช่ขวาสองซ้ายสามเหลือสองคนอ่ะที่ยังไม่ได้โหวต
เรียกโหวตยัง
ชอบ
เรียกโหวตขวา
โหวตขวาไง
อ้าว
อ้าว
สรุปขวากี่คนนะขวาเท่ากันนี่
เอ้า
มาร์คไม่ได้โหวตอ่ะ
มาร์คโหวต
มาร์คโหวตแล้ว
ซ้ายไง
ซ้าย
เท่ากันนี่สามสามอ้าวได้เวลาละ
ไม่ไม่เท่าอ่ะได้เวลาละ
มาซ้ายขวา
ซ้าย
ขวา
สวย
เออ
เอ้ยสวย
ให้มันได้อย่างงี้ดีวะ
บอสทำไมมึงเลือกตรงข้ามกูหรือวะ
ซ้ายว่ะ
ชอบหน้าซ้ายอ่ะเขาจะเจ๊
ซ้ายอ่ะ
แต่เจ๊เขารุนแรงนะ
ไม่
ชอบขวา
ชอบ
ขวา
เจ๊อ่ะมันก็ยอมอ่ะ
ขวาหนึ่ง
ขวาสอง
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายสอง
ซ้ายสาม
ขวาขวาสามขวาสามมาด้วย
เท่ากัน เท่ากัน
เข้ากันไงอ่ะ
ฮะ
กันเหรอบอส
ขวา
ซ้ายกี่คนแล้วอ่ะ
เออ
อ่า
ผมว่าทุกที่
เราจะแตกกันเพราะหี
โอ้ยเฮียนมทั้งนั้นเลย
ซ้าย ซ้าย
เออซ้าย
เอ่อ
ขวา
เอ่อเอ่อ
เอาขวาดีกว่าว่ะชอบผู้หญิงผมสั้น
จริง
เอ่อ
เท่าไหร่เนี่ยขวาเท่าไหร่เนี่ยพูดเลขด้วยดิ
ขวาหนึ่ง
ซ้ายหนึ่ง
ขวาหนึ่ง
ขวาสอง
ซ้ายสาม
เออมึงมึงมึงนับต่อด้วย
ซ้ายสาม
ตอนนี้ขวาสองซ้ายสามเหรอ
เออ
เหลือใครอ่ะ
เออเหลือนี่นี่เอาเป็นซ้ายเหมือนกัน
โอเคซ้าย
สี่
โอเคเอดี
โอเค
ขวาเขาชอบหน้าข้าง
ขวาสอง
ขวา
ขวาสามแล้ว
ขวาสอง
ขวา
อุ้ยใครดูอะไรเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจบวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแชร์หน้าจอคังวาร์ปให้ดู
โอ้โห
ขวา
ซ้าย
โอ้
ขวา
ดูหน้าทางขวาดีขวายิ้มแบบน่ารักมาก
โอ้
ใช่รอยยิ้มแบบสุดสุดรอยยิ้มมันกระชากใจว่ะ
แต่แต่ว่าเราเราไม่
อะไรอะในเรื่องยิ้ม
กูไม่อยาก
เนี่ย
กูไม่อยากโดนกระชากใจอะกูอยากโดนกระชากอย่างอื่นเพราะนั้นซ้าย
เราเราเราไม่ใช่สายแบบรอยยิ้มมาดิเราสายแบบโอ้โหโคตรอูมเลย พระเจ้า
พระเจ้า
เอาซ้ายเลยอย่างเงี้ย
ขวาหนึ่ง
ซ้ายเลย
ขวาสอง
ซ้ายกี่คนเหรอ
สี่
อ้าวโอเค
ขวาสามแล้วมาขวาสามแล้ว
อ้าวขวาสาม
อ้าวที่เหลือที่สามคน
ซ้าย ซ้าย ซ้ายเท่าไหร่อ่ะ
ซ้ายสองขวาสาม
ซ้ายสองขวาสามเหลืออม
ซ้าย
อ้าว
โอ้โห
ซ้ายสอง
เปิด
บอส
ไพ่ลับ
บอสบอสได้ดีนะบอส
ตึกดีๆเอ้ย
ขวาขวาขวา
เออ
ดีเลยดี
ซ้ายไอ้ขวา
ไม่ไม่
ขวา
คือกูรู้แล้วว่ากูจะเอาชื่อใครดีเนี่ย
อ่ะขวา
เฮ้ยหาอะไร
ขวาดิซ้ายดิ
เดี๋ยวกูไปนอนแล้วเด้อ
ซ้ายชอบซ้ายซ้ายขาสวยกว่า
มาให้จบก่อนมาให้จบก่อนเสร็จแล้วจบแล้ว
ขวาขวา
ขวา
มาไม่ไหวแล้วบอส
ซ้ายซ้ายไม่นะซ้ายเออ
ซ้ายสอง
ซ้าย
ขวาหนึ่ง
ขวามา
ซ้ายสามว่ะ
ขวาสอง
กู
ขวาสามแล้ว
เมมละชื่อคนซ้ายเนี่ย
สองสามแล้ว
อ่า เปิดไพ่ลับ
บอส
ซ้าย
อ้าวเออ
โอ้
เออ
ชอบพี่สาววะชอบพี่สาวที่แสนดี
ขวา
ขวา
ซ้าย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 
เจ๊อันนั้นก็เจ๊
นะ
สาม
ซ้ายสามขวาสามไพ่รับอีกแล้ว
อ่ะขวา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 
ไพรับไพรับบอส
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้
ไม่สวย
ขวา
เสียใจเลยกัน
ขวา
ขวาดี เอมี่เทียบไม่ติด
เอมี่เอมี่สู้
เอมี่แพ้เหรอเนี่ย
เอมี่สู้รุ่นใหม่ไม่ได้
อืมชอบขวามากกว่าว่ะ
ขวา
ขวา
รู้สึกว่าชอบเอมี่นะแต่ว่าชอบขวามากกว่าว่ะ
มันเป็นยังไงวะเนี่ยสงสัยแล้ว
เอมี่เอมี่
ซ้าย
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 ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้ายวะ
คือคือชอบครูมากกว่าชอบนักเรียนว่ะ
โอ้
ขวา
อีกแล้วไอ้สัตว์
ขวาขวาขวา
ซ้ายว่ะเฮีย
ขวา
ซ้ายว่ะ
ซ้าย
ไอ้ขวา
ซ้ายว่ะ
ซ้ายสามแล้วเนี่ย
ขวาก็ยิ้มเหมือนกันนะเบส
แล้ว
ชอบโค้งหน้าซ้ายอ่ะ อันนี้ญี่ปุ่นเกิน
ชอบสาวแว่น
จริงครับชอบสาวแว่น
ชอบโค โคเหมือนกันชอบโคเหมือนกัน
เราจับแว่นให้เขาใส่เขาก็ใส่ได้ทั้งหมดนั่นเลย
ขวาครับขวาขวา
แต่ซ้ายสี่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่า
ซ้ายสี่แล้ว
ใช่ใช่ซ้ายสี่แล้วซ้ายสี่แล้ว
ทางขวาอะ
แต่ซ้ายสี่แล้ว
ขวา
ซ้ายสี่แล้ว
ซ้าย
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 สาม
ซ้าย
ซ้าย
ขวาขวา
บอกเลย
ขวาสาม
ถ้ดูเรื่อง
ซ้ายสาม
ขาอะถ้าถ้าเอาเรื่องขาอะขวา
เฮ้ยซ้ายเท่าไหร่แล้วนะ
นะครับเลือกซ้ายบ้าง
ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายสอง
ซ้ายสอง
ขวาหนึ่ง
เอาขวาเท่ากันเท่ากันไพ่รับไพ่รับ
ไปรับไปรับ
กูยังไม่ได้บอกเลยไม่ใช่เหรอ
ขวา
เออ
บอกอ้าวมาร์กยังไม่บอกแล้ว
ไม่นะซ้ายกู
ซ้ายซ้าย
เอาอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ขวา
ควย
กูชอบสุดเลยนะหน้าคนซ้ายอ่ะ
ซ้าย
ขวาหนึ่ง
ขวาสอง
ซ้ายหนึ่ง
ขวาสองแล้ว
อืมขวาสาม
ซ้ายว่ะทำไมรู้สึกว่าขวาหน้ามัน
ชอบซ้ายมากกว่าว่ะซ้ายซ้ายมันดูเห็นส่วนโค้งส่วนเว้า
อ้าว
บอส
มากกว่า
เท่ากันอีกแล้ว
อืม
ขวา ขวารุ่นเดียวกับเอมี่อะ
ไพ่รับไพ่รับ
ซ้าย
ไปรับ
ซ้าย
สวย
โอ้โหขวากูไอ้เหี้ย
ขวากูซ้ายเชี่ยกูเลือกไม่ได้กูเลือกไม่ได้
ซ้ายสอง
อีเหี้ยมาดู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 ทุกคนมันชื่ออะไรฮินาโนะกูไม่ไหวแล้วทุกคนไม่คุยกันหมดเลย
เสิร์ชเสิร์ช
เรียนโนคุโนะ
ชอบซ้ายมากกว่าว่ะซ้ายมาเห็นเยอะกว่า
โหผลงานแม่ง
ทุกคนเลือกซ้ายมาแบบซ้ายคนเนี้ยเลือกแบบทุกคนแทบไม่คิดกันเลยกูสงสัยมากกูต้อง
น่ากลัว
search ละ
ไม่ที่กูไม่คิดเพราะขามันสวยอะ
กูเหรอ กูน่าจะซ้ายว่ะ
ไอ้ดูดูของ Miss เอ วี นะ เว็บ Miss เอ วี
เหี้ย
เออเออ
มันมันจะไม่มี
ซ้าย ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายซ้ายสามละ
สุดยอด
กูเลือกไปอย่างนะ
ยัง
เอาอะไรเอาซ้ายขวา
เออซ้ายกันอะ
เอาชอบซ้ายแต่เสียดายขวา คุณหน้าอย่างนี้
ชอบซ้ายแต่ซ้ายขวา
โอ้ไม่นะ
อะไร
หมดหรือยังเนี่ยไอสัตว์
ซ้าย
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 ซ้ายหนึ่ง
ซ้ายสอง
ซ้ายก็ได้
โอเคครบแล้วครบตอนนี้มันห้าคนแล้วไอ้เออห้าคนแล้ว
รอบสุดท้ายแต่อย่าง
ขวา
ซ้าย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 กูซ้าย
ขวาหนึ่งนะ
ขวาสอง
ขวาสาม
ขวาสามขวาสี่
เฮ้ยไป
โอ้
final
เอาแล้วตัวซ้ายตัวตึงเบสอะคุณจำได้
เชี่ยเอ้ยขวาว่าแต่คนรักชอบสองคนอ่ะไอ้เหี้ยเอาสองคนไป
เฮียซ้ายมันเห็นตูดอ่ะกูชอบอ่ะ
พอแล้วพอแล้วกูถ่ายรูปกูถ่ายรูปชื่อแล้ว
ขวา แต่ขวาแต่ขวาขามันก็สวยว่ะ
เดี๋ยวกูส่งมาในกลุ่มคอมไซ
เอ้ย
โอ้โห
เอาถ้ามึงส่งไปอย่างนั้นแล้วพวกกูจะได้อะไรอ่ะ
แล้วแล้วก็ชื่อ Discord พวกมึงติดไปด้วยแหละ
เอ้ยเอ้ยกูออกละ
เอาเป็น
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ขวาว่าเอ้ยต้องดูผลงานซ้ายก่อนเดี๋ยวขอดูผลงานซ้ายแป๊บนึง
โหเฮ้ยเปิดให้ดูด้วยดิ
เปิดเปิดเปิด
เฮ้ยใครเปิดอะเปิดเปิดเหรอ
เออ
จะเอาเรื่องไหน
เฮ้ยทำไมเสียงกูเอ็ก
เฮ้ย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 เลยนะ
จะเอาเรื่องไหน
ผลงานซ้ายผลงานซ้ายผลงานซ้าย
ผลงานใต้เหรอชื่อเลยนะ
ไม่ไม่เอาอ่ะผลงานซ้ายเห็นแล้วไม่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 ขวา
ยังไม่เห็นเลยคนอื่นไม่เห็น
เอ็กโคอ่ะอุ้ย
ขวามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมันอวบเยอะมากนะ
ก็กูชอบ
ก็สาวอวบอะ
เออ
อวบแบบ
เบสชอบเหมือนเขาจับมือ
ใช่ไหม
เราอยู่ด้วยกัน
เออ
ขวาก็ได้นะขวาก็ได้นะจริงอะ
ขวาสามละมาขวาสามละ
อืม
เอาไงครับ ที่เหลืออีกสี่คน
เอ่อ
ชอบขวามากกว่าวะขวามันขามันได้มากกว่า
สี่แล้วปะ
ขวาสี่แล้ว ผู้ชนะก็คือฮินาโนะ
โอ้ย
กุโนะ
กูเลือกแล้วเหรอ
อ้าว
หรือครบแล้วนะ
ครบแล้วสี่คนแล้วนี่เมื่อกี้
ครบแล้วครบสี่แล้ว
ยังใจโลเลอยู่เลยวะ
ใครใครจะเป็นผู้รับวับ
อุ้ยอันนี้คือโหพวก
ใครใครได้ที่หนึ่งอ่ะ
ไอ
ที่หนึ่งคือฝนตกตกเลยไหมเหรอ
ใครใครจะรับวับครับ
ใช่
อ๋อนี่เหรอ
คาเลนเคดี้
มีมีใครรับวับไหม
ขอบคุณครับ ผมอัดคลิปไปหมดแล้วเพราะว่าผมเปิด โอ บี เอส อยู่ตลอดเวลา
เอออย่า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 
ไอ้เหี้ยแล้วอัดคลิปจริงไงเมื่อกี้ขึ้น record อยู่อ่ะ
ก็เนี่ยห้าก็ห้าสิบห้าห้าสิบสามนาที
เอ้ย
เหี้ย